คันคายนะ ปุ๋ยไปหน้าไปเหรอชวนปุ๋ยไปหน้าไป เส สบายดีเด้อป้าลุง เอฟ ซี ทุกๆท่านตอน เช้าๆพี่น้องเนาะหกโมงเช้า สบายดีลูกละ ไปดี ไปดีกัน ย่างขายไว้พาเนาะมันคอนเนาะ เป็นปั้นข้าวพี่น้องเลยเนาะ มีตู้ปั้นข้าวตู้ย่อย ตู้ ง่ายๆคัปเตอร์ ย่างจะขายไว้พาบอนหมกคอน ซื้อว่าขนมมานี่ มาละ ซื้อขนมอยู่ป่ะ หืม ซื้อนมบ่ ที่มายืนถ่ายสิ ยืนถ่ายถ่าย ลูกสิตายอันนี้บ่ เบิ่งตกเด้อ เบิ่งตกแล้วย่างแล้วเถอะ ถ่ายผ้ากัน เออมันบอกควันได้ยังนะ ทางเด้อแม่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 สิเบ้าเด้อมื้อนี้เด้อแม่ไปเกี่ยวข้าวไก่เด้อมื้อนี้เด้อ ล่ะอยู่น้ำตู้เด้อเด้อ ป้าจะซื้อหยังไปต้อนตู้นะ ฮะ ป้าซื้อขนมบ่หรือซื้อซื้อแมม หืมซื้อนมบ่ เออซื้อนมแมมไปต้อนตู้บ่ อันงามแท้ นี่แม่ใส่มึงนี่แม่ให้มึงนี่ อันงามแท้เด้ ฮะไม่จ่อยลืมหมวกแล้วโอ้ ลืมหมวกแล้ว มึงเนี่ยถึงผ่าลายค่ะเฮ็ดออกแล้วค่ะ เฮ็ดออกในลายครับ เออพามาแล้วเออพามาแล้ว พามาแล้ว <laughs> เอาไปซุมื้อ ไปหาแค่นั้น ไปไป ไปขึ้นไปลูกไป อืม อึบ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  กอด กอดแอวไอ้พาแกร็บโดด อึบ อืม แดดให้ยังแดดลูกข่อย แดดแดดเอาวิตามิน วิตามินของเศร้า ปึ๊บ ซื้อน้ำแข็งไปแล้วกัน ไก่ซับ เดี๋ยวขับไก่น้ำเย็นนะ อึบ อึบ <laughs> เงินนะกว่า
นอนจะไปเข้ากันที่นะ
ฮะ
เจ็บแขนแห้งอยู่ดีพวก
แกงหามเข่า
มือเขาว่างแน่นะ บ้านของว่าง
อึบอึบ อึบ ก้อนโอ้หันไอ้กู เอาน้ำเป๊ปซี่บ่มันเนาะ เดี๋ยวเอา
อยู่จะถุงสิบถุง
เอาเป๊ปซี่อะไร อยากก็กิน เอาว่ายำยำสร้างน้อยนี่ มา
เอฟซีบ่
น่ะเอาเอาน้ำมันแน่กว่านะมันเพื่อนแม่ให้แม่ทอดปลาแห้ง ให้แม่ถือบ่บัดนี้ ลูกสิเอาตัวใด เดี๋ยวเอา มันหวานนั่นน่ะแม่บ่อยากให้กินตัวนั้นน่ะ มันหวานตัวนั้นน่ะ
ไปเอาได้ไหม
เอานม เอาว่านมเปรี้ยวเอายำร้อยให้ให้ไอ้นี่ เดี๋ยวเอาลูกเดี๋ยวเอา มันคืออีหยังเจอันนี้นะ
กองชุมกองเล็กหน่อยเลยขนมมันนี่จะถูกกระตุ้นกระติงใช่ไหม
นี่อันปลาขอบปลาเขนของไม่นานนะ
เออ
โอ้ยอันนี้ค่ะนี่จะกระตุ้นจริงๆน้อยอยู่เลย
เอาลูกเอาลูก
กองชุมเล็กน้อยเนาะ
อืมเอาเอาสองอันพอพอ
เจ้าหา
พอ ต้องเอาลายไปไปให้เพิ่นคิดเงินแป๊บนึง
เก้าพัน
เออเพิ่นคิดเงินก่อน ยังอีกปะนี่
ปีตัวคือไปเจาะในว่าเขาไว้ในพอดี จะไม่ได้จวน
ยังมาแล้วอยู่บ่นะ เอาไปเลยลูกอย่ากินเด้อ
เมื่อได้ขับสิลงเมื่อได้ขับสิมาน
เจ๊อันเขาได้อันอมเยี่ยมนี่
นี่มันราคา
โอ้ยนะ เอา ตอนนี้หน้าหนึ่งเด้อ ขอบใจแม่กัน
จากนั้นเลย
สอง
สอง
อันนี้คิดระบบตรงนี้นะ
คิดแล้วนะมีอยู่
เอา
มีแต่ถุงสิบเลย
<laughs>
เอาสองอัน
เดบันนาเอ้ย เดบันนา
หนาวไม่ถูกอีก เอาก่อน เอายังดับ
ใช่ใช่ข้ายังดำอ่ะนี่ แหล่ดิ มาหรอก คือว่ามันจะแหล่มันยิ้มไปเปื่อยยิ้มไปเปื่อย อู้งัวนี่จัดทางบ้านแถวนี่ บ้านบ่ เงี้ยว เงี้ยว เปื่อยเปื่อย นาไปแล้ว ดูไอ้นาเป็นนาแล้ว
น้ำไปแล้ว
ไอ้นาเป็นนาแล้ว
น้ำไปแล้ว
ไอ้นาเป็นนาแล้ว
น้ำไปแล้วไปแล้ว
เป็นนาแล้ว เดี๋ยวข่าวหรือว่า
เดียวแล้ว
เออ จับเออ จับเลย ชึบชึบ เออพาอึบเด้อ ทางเด้ออึบอึบเออ เออบ่เล่นป้าผ้าบ่มื้อนี้ บ่เล่นป้าผ้าบ่ ให้เอาผ้าย่างก่อนใช่ผ้าย่างก่อนเอาผ้านัก เอาผ้านักน้ำแข็งไปย่างมื้อนี้ย่างมื้อนี้ ย่างมันผ้าทากันแน่เชียว ตอนเช้าอยากงอแงเลยพี่น้อง โอเคโอเคมามามา โอ้ ม่วนบ่ม่วนบ่ได้ยินเสียงเพลงนะ เต้นเต้นเต้น แบกเพิ่นก่อนพี่น้องตอนเช้าเนาะ ตอนเช้าเพิ่นบ่อยากย่าง วิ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  ม่วนบ่ลูก ตู้ไปป้าแม่จ่อยแล้วจ้ะ ฮะ เจ้าเผาไก่แล้วมันนี่ ไปพระหวยพุ่นนะมันพี่น้องเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเกือบล่มนี่นะ เกือบล่มเลย ลักษณะเอ้ย
เจ็ดดม
ห้องหน้าประตูมาลัดนะ
ด
ลัดเอาลัดแน่
ได้ได้เอาว่าแน่
มีตู้บ่นะ มีตู้บ่ห้องนู้น
ไม่ตัว
ห้องนี้ จับเด้อสัญญาณตก จับเด้อ ขี่บาพุ่นได้มั้ย ตอนเช้านี่สิ สิแบกเอาแบบนี้ชุมือ เมียว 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 โอ้ยเกือบเป็นลมเลย ใช่ค่ะ สารเตยังมาตื่นเนาะสารเต จะกอยมากเลยสิ
เห็นไหม
ห้องตู้ตู้ไปแล้ว
ด
ตู้ไปพี่ ตู้ไปแล้ว บ้าเถอะ โอ้ย มานี่ก็ได้ แม่มาไม่สวย อย่ารีบเด้อยันตกเด้อ หอดหอด
ใส
เบาฮับเบาฮับฮับฮับ ฮึบ
ใส โอ้
ฮอด
สบายดีปลาลุง
เมื่อยไร
อ๋อใส่ใส่ใส่
โอ้เมื่อยไรเมื่อยไร
โอ้เสือยังไงบ่เคยเห็นใส่เสือ นอนจะ หึ
มื้อนี้ฮ้อนเนาะมื้อนี้กันเนาะ
ฮ้อนได้
เจ๊ ประตูไปแล้วบ่
ไปก็นี่
เออ
นั่งไปก็นี่
โอ้เมื่อยเลย
อ๋อสื่อทางเห็นมา
คือเก่าคือเดิม เอ็มร้อยห้าสิบเหมือนเดิม
เดินพลัง
เอาตายเชื่อบ่าวตกตาราง บ่าว
อืม ลงไปเลย
โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย
นี่คือตุ๊กตามาแต่มือแต่ละมือกัน
แกมึงยกแกมึงมียังมียัง แกมึงนู่นก็มีน้ำมันเนาะ
มัน
น้ำมันระเบิดเลยดิ
เอาขึ้น
นี่แกมึงนู่นนี่มียังมีกล่องคอนยังนี่มีมีแกมึงดู แกมึงดู แกมึง นี่ มียังนะฮะ เปิดไหมพัดลมนะวะ โอ้ตัวเมื่อยแท้ โอ้ย
โอ้ได้ย้อนแท้เลย
มียังตัวยังอ่ะนี่ มาบ่นี่มาหน่อย
มาเจอมันไม่ได้กินข้าวบ้านเห็นบ่กระดูกมันนะ
ดูว่า
มันตัวนี้หน่อยดิ
กองหาพันอะไรเนาะ นั่นเนาะ
บ่หอดแล้วว่า ส่งมาด้วยสามนี่แหละ
นิดหน่อยมาซื้อมาซื้อเลยโรงเรียนเลย
ยังเลย
มายังไงตัวยังหวานนี่
ด้วยแท้เลย
ไม่ใช่กันนะบีบ่นะ
แม่
แบบจี้ก็ชื่อ
จ้าซี่
ยัง
น้ำมันจ้าน้ำมันน้ำมัน
ขนม
วิตามินบ่
น้ำมันโคตรว่ะ เอาไปให้พ่อบาทนี่
ไหนเราไปแล้วนะจะไปล่าเลย
เอานี่ดิ
เรากินได้นะวันเราจะหายแล้ว
ใส่ตู้เย็นนะดิ
ที่ตู้เย็น เรากินกาแฟนะอ้าวกินกาแฟกินข้าวเอ็มร้อยมึงเมาตาข้างเออกาแฟเอ็มร้อยแล้ว
แกน้องเจ้าเลยเนาะแกเนาะ
อืม
แกเนาะ
กาแฟเอ็มร้อยแล้ว
บีบีผม
อืมช่วงที่ก่อนเอ็มร้อยถึงว่าเรากินเอ็มร้อยนะ กินได้ไม่เข่าเลย
โอ้ยเมื่อยที่ยังเมื่อยอยู่แม่เออ
อร่อยกันเนาะ
ลากัน
เอาหนักกับหลานสิละคร
มันแค่กับละ
เธอมันออกมา
บีบีผมได้นี่นะ บีบีผมนี่
มีผมได้
ถ้าหากตื่นหมกกินนี่เด้ตื่นมา
บาดปุกเอาดิ
ไม่ชอบเมื่อเมื่อ
โอ้ยมันหน่อยมีคนขายแต่เก่าพาเอ้ย
เออ
ตรงเตงตรงเตง รถตรงเตง
เงินไปแล้วเลยติ ไปแล้วอ่ะแล้ว
เฮ้ยเกี่ยวข้าวไก่แล้วบาดเอ้ยมื้อนี้ หมูห้องแม่ยาเด้อมื้อนี้เด้อลูกเด้อ
เรามีหลาตี้ว่าใช่ ไปตู้ไป เออ
อ้าว บ่นิดหน่อยกินบ่ได้ เอาไป จักมันเป็นอีหยัง
เอาซื้อมาไว้ไหนค่ะเราเคยกินไปซื้อไปเลย
จักมันเป็นอีหยังอะ จักเป็นของดินจักเป็นหยัง
ทหารมาก็จักว่า
<laughs> ใช่หมาน้อยนะใช่หมาน้อยเมื่อกี้นี่นะ
ให้มาหน่อยนะนาง
โมเมนต์อันกันนะนั่นบ่กันหูบ่
มึงได้มานะแม่
เอ้ยน้อยๆก็ซื้ออันนี้จอยละ
จ่อย จ่อยแท้จ่อยว่ะ
จอยแท้ไม่หมาว่ากินข้าวจ้ะ
บ่
มานะ
มาเชียงหน่อยแท้นี่ว่ะ
มาแล้วได้เอาไปตู้มาแขนได้
แม่นแล้ว
ประตูเขียน
เรียนนี่สอบอย่างนี้เจ้า
แขนแม่นมันเห่าดิ
อืมเอาประตูได้แขนไม่ได้แม่ได้นางไหม
ซื้อเลขได้
ดูโคตรจะไม่เอาเรื่องของ
ซื้อเลขได้
พอมึงดิ
เอาเราป้องกันยัง
แม่นไหมีหน้าน่ะ
ป้องกันกันมากกันหน้ากันมากก็
เออ
อ่าอันนี้นี่นี่
เออใส่ไว้ก่อน กินได้บ่จ่อยบ่ได้กินจ่อย
ไปแช่มันก่อนก็ได้ ไปจริงๆ
เย็นก่อน
อืม แต่ละมือนักแต่นุ่มบาดนี่แหละแต่ละมือน่ะนะ อู้มีการ์ตูนงามแท้นะนะ
อืมคักแท้นะ
กล่องนั่นเนี่ยลูกกล่องนั่นบ่มีบ่กล่องนะ กล่องนั่นบ่มีบ่
อืม บ่มีบ่มี
นี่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 ว่า
มีแล้ว เอาไปแคนไม่ในทางนางมาเลย
อู้ งามแท้นี่ ติดบ่นี่นะอันติดบ่
ติดไปจ้ะ แกได้ก็ติดใส่หัวเข่าหัวแข้งเลยจ้ะ อีหลาบ่เบิ่งจักเนาะมันจักบ่เคยติด
ตื่นก่อนเด้อ
นะตื่นกันเด้อ นี่แต่เขาได้เป็นเวนาเวนาคนบ่ได้มาได้เลย
<laughs> บ่
เออวานกับไปดินน้ำ เป็นมามา
ไม่ได้ประดิษฐ์ไว้นาเด้อลูกเด้อ ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่แม่แค่เสียหาย
มันบ่มามันบ่อยากมา
เป็นอย่างเป็นอย่าง
อ่าไม่ยังอะไรเออโอบแล้วก็ยิ้ม ว้าว <laughs> โอบแล้วก็ยิ้มอืม
เฮ้ยแมงมุมเลยนะ
ว่ามากันที่
เออ ได้ได้
ลายในแม่ให้ที่ให้เจ้ามา
ติดเห็ดยัง
โอ้
ติดก็ได้ล่ะ
วีวีนี่
ติดก็จะติดกัน
อ่าเพิ่นปั่นบ่
ก็ไปตู้กับนางบ่อมยิ้มบ่
<laughs>
ตู้กินบ่ได้แล้วขนมยิ้ม
กินข้าวก่อนแม่สิแก้ให้
ไข่ยังอยู่หน่วยหนึ่งไข่
เด่นเฮาต้มมาใหม่เลย ป้อนนะเด้อแม่ป้อนเด้อกลางเว้นเด้อ
ป้อนมันบ่กินนางเลย
ขอบใจก่อน
แต่ไม่เจอ
ทูจางามๆทูจาก่อน
คือจ้าพ่อมึงละ
สบายด
เอออยากี
เบ้าน้ำได้
ว่าน้ำไม่รู้กับเจ้าอยาก
บายดีเหรอ ไป บายดีก่อน
ห้างไม่จอยแท้เลย
ฮะฮะ สบายดีไหม เอาดูบ่เอาเนี่ย สบายดีก่อน เอาดิ
บ้า
<laughs>
งามบ่นี่
อ่าฉลาดงามแท้อันนี้ตัวบดญาติฉลาดงาม
เฮ้ยมันจิกัดได้สิดอก
กัดฉลาดเลย
นี่กันแหละ
กัดคอหลาใช่หรอ
เปื้อนเยอะ
เจ้าจ๋าเพื่อน
ก็สิไปซักใส่ งามบ่ พอละ
ป้าป้าป้าสาป้าลุงอะคลิปจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนทุจ้ากันสบายดี
ได้ไม่ได้
อืมจุจ่าไม่เด้อ อืม